เราเข้าสู่ช่อง China go round ซึ่งพรุ่งนี้เรามี plan จะไปปีนเขากันครับ ปีนเขาในภาษาจีนก็คือเติงชานนะเติงชาน ซึ่งเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันนะครับผม พรุ่งนี้เราเราต้องตื่นตั้งแต่ ตีสี่เพราะว่ารถไปรอตีห้าห้าสิบนะทุกคน เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไป ก็ เตรียมของเสร็จแล้วลืมถ่ายตอนเตรียมของ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเตรียมอะไรไปบ้างนะครับเป็นการปีนเขาแบบชูจีนะทุกคนแบบว่าระดับต้นเนาะระยะทาง เก้า กิโลเมตรเนาะเราต้องรีบนอนแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเราเนาะเนี่ยเสื้อเสื้อคลุมตัวนอกที่เราจะใส่ไปนะเป็นเสื้อกันหนาวด้วยเนาะนี่ของขาดไม่ได้ฮงชัยนะฮะที่จีนขายแพงมากนะ นี่อันนี้เอ่อฝังชัยชวงนะก็คือ ครีมกันแดดเนาะช่วงเตี้ยนเป่า power bank แล้วก็ ปีทงเนาะ ยาดมนะฮะ ในส่วนแรกเนาะส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับ เอ่ออาหารของเรานะว่าเราจะเตรียมอะไรไปบ้างอันนี้เราเตรียมเวย์โปรตีนไปด้วยเนาะ แล้วก็ น้ำ น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรอันนี้นะฮะแล้วก็นี้ก็จะเป็นน้ำน้ำ energy เนาะ นี่ก็จะเป็นช้อนส้อมนะเช้าจื่อไข่จื่อชาจื่อนะอยู่ในนี้หมดเลย จริงๆก็จะมีข้าวของเราอยู่ข้างในด้วยนะฮะแต่ว่าเรา เราขี้เกียจเอาออกมาแล้วนะมันจะเป็นข้าวเอ่ออกไก่แล้วก็ปลาดอลลี่นะฮะ จะเป็นแมสมีกล้วยหอมเนี่ยเห็นเหลืองๆนะทุกคน กล้วยหอมนะฮะ นี่เซียงเจียวนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอล้มตัวนอนก่อน เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วทุกคน เหลืออีกแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเราก็จะถึงจุดรวมพล ปรากฏว่าเรามาถึงตอนแรกนะทุกคนถึงตอนแรกเลยเราเรามาถึงคนแรก <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงคนแรกนะครับ เราอยู่ที่ซีหนานเจียวจ้านนะตรงนี้ก็เป็นแบบใจกลางเมืองเลยเนาะแต่ว่ายังไม่กลางเท่าไหร่แต่แบบเป็นห้างใหญ่เนาะ นี่ห้างใหญ่แล้วก็ ตึกสูงด้านบนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราน่าจะแวะ เดลี่เฟิงสักครู่นะฮะเป็นร้านสะดวกซื้อยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ก็ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ และคือ shot feel มาก แต่ว่าวิวตรงนี้สวยมากเลยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยทุกคน แล้วก็นี่ก็จะเป็น กลุ่มเพื่อนๆที่เราจะไปด้วยกันนะครับผมก็ไปดูกัน <laughs> ตอนนี้คนก็ขึ้นมากันแล้วนะครับผม เตรียมออกเดินทางฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดพักรถนะฮะ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปกันวันนี้เนี่ยก็คือ มาเทียนหลิงนั่นเองนะฮะ ซึ่งภาพตัวอย่าง แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สภาพจริงๆจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ก็ดูในรีวิวคือแบบสวยเหมือนกันนะ
呃，也就八到十块钱吧。
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเริ่มต้นกันแล้วนะครับทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นไกด์นำทางของเรานะฮะ นี่ เราไปดูกันว่าบรรยากาศระหว่างทางจะเป็นยังไงนะฮะ เช่นทางตรงนี้นะทุกคนเราจะต้องทางที่ดีเนี่ยมีไม้ก็ดีนะฮะ มันจะได้แบบ ไว้ป้องกันด้วยเนาะ เราต้องค่อยๆลงนะฮะ เราต้องหามุมองศาดีๆนะทุกคนไม่งั้น เราจะฉลับได้นะ อย่างเช่นทางขึ้นตรงนี้เนี่ยเราต้องขึ้นดีๆนะทุกคน ถ้าเราไม่มีไม้เราก็ต้องหาอะไรจับเอาไว้นะ ซึ่งไกด์บอกว่าช่วงแบบสองช่วงแรกอ่ะมันจะยากนิดนึงนะมันจะมีทางอย่างเงี้ยทุกคน เราก็ต้องค่อยๆเดินนะฮะแล้วก็ ดูดีๆบางช่วงอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอาจจะอันตราย นะฮะ ตรงนี้ก็ต้องดีๆชึบชึบอ่าเป็นสเต็ปไปอย่างเงี้ย ซึ่งระยะทางที่เราเดินนั้นเนี่ยก็ เก้ากิโลนะทุกคนความสูงประมาณ ความสูงที่เราต้องเดินขึ้นเนี่ยประมาณ สองร้อยเมตรก็ ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะฮะ คือแรกๆมันก็พูดได้แหละแต่ต้องต้องดูไปนานๆเพราะว่า ถ้ามันเห็นตรงนั้นปะ เขาเดินไปถึงตรงนั้นแล้ว ตอนคืนแม่งน่าจะหนาวมากทุกคนแม่งกลายเป็นน้ำแข็งเลยนี่ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบองศาต้นๆนะฮะแต่ก็ แอบร้อน ไปไหนมาไหนจะต้องมี น้องหูฟังมาด้วย ไม่งั้น ไม่รอดแน่ๆ
ปัดเดี๋ยวพี่ให้พวกนี้พักก่อนนะเดี๋ยวตามขึ้นไป
โอเคฮะ เราขึ้นมาไกลอยู่นะ นี่คือเพื่อนๆของเรา <laughs> นี่คือสภาพที่เราเดินขึ้นมานะฮะ ตอนนั้นก็จะเป็นด้านล่าง กังหันลม <laughs> อันนี้คือระดับชูจีนะทุกคนคือแบบ โอ้ my god ก็เหนื่อยอยู่นะเนี่ย ขนาดเราไปแบบเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วอะ เราต้องค่อยๆปั่น เอ้ย ค่อยๆออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน Let's go ชันอยู่นะเนี่ยว่าไม่ได้ หมาเทียน หมาเทียนหลิง นี่คือชื่อภูเขานะฮะ แต่ว่าการเดินทางของเราก็จะต้อง เดินทางต่อ พักได้ฮะ แต่ก็ ห้ามหยุดเราขึ้นไปทางไหนนี่ ไปทางนี้แล้วกัน ง่ายกว่า Let's go และเราก็ไม่มีไม้ด้วยนะ ไม่มีไม้ค้ำดึง ว้าว ชิต โคตรชัน ชันมากๆ มุมกล้องอาจจะแปลกๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าการถ่ายทำที่ ถ่ายอยู่ขณะนี้ คือ โคตรชัน ผ่านมาระยะหนึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดหรือเปล่า แต่ก็ ขอขออีกได้ไหม ชีวิตชอบความท้าทาย生活需要挑战เรามาจากตรงนู้นนะทุกคน ด้านล่างก็ปีนขึ้นมาแล้วแบบ เขาโคตรชันเลย เราขึ้นไปตากอากาศข้างบนดีกว่า ไปกัน ว้าว นี่คือด้านบนนะครับ สูงมาก ไอ้เหี้ยขึ้นไปตรงนู้น โอ้ my gosh เราไปกันต่อครับทุกคน let's go สูงมาก ความสูงระดับ สองพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลนะทุกคน ไหปาเหลียงเชียนหมี่ เราต้อง มองไปด้านหน้า 往前看不要往后看 ไม่งั้น มันจะอันตราย ลองแพนกลับกล้องไปให้ดู คือมันแอบชันนะทุกคนเนี่ย คือแบบถ้าเราหันหน้าไปก็คือ อาจจะ ถ่ายได้ ดังนั้น <laughs> ดูมือ ดังนั้นเราจะต้อง มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะทุกคน ไป ไปกันต่อ นี่ช่วงนี้คือเราเหยียบได้ตรงเนี้ย เนาะ อึ๊บ ตรงทรายอย่างเงี้ยต้องระวัง And now we arrived. จู่ๆเดินขึ้นมา เจอน้องวัว เราเข้าไปหามันดีกว่า
要，那我帮你等一下，等一下，大家拍呗。
ได้พี่ พอมาเดินในระดับนี้เนี่ยเราจะต้องเดินตามทางนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าเดินด้านบนก็จะเหนื่อย ถ้าเดินด้านข้างก็จะถลายลงไปด้านล่าง เพราะมันลึกแอบลึกนะทุกคน แต่วัวแม่งยืนได้ไงวะโคตรเก่ง อุ้ยขี้วัว ระวังจะลื่นเพราะขี้วัว <laughs> โอเค เราไปกันต่อครับ มาเดินป่าแบบนี้ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยนะทุกคน แบบนี้นะ เพราะว่าเนี่ยเห็นได้ว่าหนามแหลมมากนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคือแบบทางมันเอียงเงี้ย แล้วแบบมันต้องทรงตัวให้โน้มไปด้านซ้ายอย่างเงี้ยทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะแพร่ไปด้านล่างนะ นี่ เราใกล้ถึงถนนเรียบแล้วด้านหน้าตรงนู้น ไปนะทุกคน ที่การสังเกตเนี่ยก็คือมันจะมีโบเนาะ โบที่มันสะท้อนแสงตรงนู้นทุกคนน่าจะเห็นอยู่ ตรงนู้นเนาะ เป็นสัญลักษณ์ที่เราต้องเดินตามนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลงนะ แล้วก็อยู่ในร่มไม้แล้วนะ ก็ไม่ค่อยจะร่มเท่าไหร่ อันนี้ก็คือทีมด้านหลังของเรา <laughs> เอามีไม้แล้วดีขึ้นเยอะเลยครับทุกคน เมื่อกี้เกือบไปผิดทางดีนะ หลิงตุ้ยลงมารับ หลิงตุ้ยก็คือหัวหน้าทีมนะทุกคน เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นวิว Look at the view โอ้ สูงมาก นี่ ตาดาไม้พิเศษ วิวสวยมากเลยทุกคน วันว่างๆนะทุกคนก็แบบหาเวลามาเดินป่ามาชมธรรมชาติ มาให้ร่างกายเรา refresh กันหน่อยนะ มาออกกำลังกายด้วย นี่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเดินไปกี่กิโลแล้วนะทุกคน แต่ก็ถือว่าทางง่ายอยู่ตรงนี้นะฮะ เออ เนี่ยคือทั้งกลุ่มเหลือกันอยู่ ไม่กี่คน ไม่ <laughs> เป็นไรเราค่อยๆเดินไปนะยังไงมันต้องมันก็ต้องเป็นทางนี้อยู่แล้วเนาะ ต้องมีไม้เท้าลอร์ดวอลเดอมอร์ <laughs> โอ้แต่ว่าโชคดีที่อากาศไม่ร้อนทุกคน ไม่งั้นก็เหนื่อยเหมือนกัน ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ ก็โอเคอยู่ คนที่ผูกเชือกรองเท้าอยู่ก็คือ เป็นหัวหน้าทีมของเรานะฮะ ซึ่งเหลือระยะทางอีกแค่ สามกิโลเท่านั้นก็จะถึงเป้าหมาย แล้วก็ทางลงนี่ก็จะเป็นแค่ เอ่อ เป็นแค่ทางลงเท่านั้น จะไม่จะไม่มีอะไรลำบากเท่าตอนแรกแล้ว เราใกล้จะ completely แล้ว แล้วก็เราก็จะกินข้าวกันนะทุกคน ตอนนี้ประมาณบ่ายสองเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย แต่ว่าเรายังไม่หิวเท่าไหร่ เพราะเรากิน energy drink นะฮะ แต่ว่าแบตตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบ เราต้องเอา power bank มาชาร์จแล้วนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีภาพกลับนะฮะ ช่วงลงแบบนี้ทุกคนจะต้องมี มีไม้ค้ำยันแล้วก็ดูสเต็ปดีๆ แล้วก็ห้ามรีบนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลุด แบบเวลาวางไม้อย่างเงี้ย ก็อย่าไปวางไว้บนหินเพราะมันลื่นได้เนาะ ก็เดินตามเขาไปตรงนู้นเลย คือด้านหลังนะฮะ เราเห็นได้ว่าเราจะค่อยๆลงลงกันมา ถ้ารีบเดี๋ยวแบบเราได้กลิ้งลงแน่ เพราะก็สูงอยู่ ตรงนู้นคือบุคคลที่ไปถึงแล้วนะครับ แล้วก็ตามเข้าไปกัน สภาพ ตอนนี้เราก็ลงมาทางปกติแล้วนะทุกคน เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปบ้านกัน แต่ตรงนู้นมีที่จอดรถไม่รู้ว่าเขาจะมาจอดกันตรงนู้นหรือเปล่า นี่ก็นี่ขนาดเป็นระดับชูจีทุกคนชูจีมันจะแปลว่าระดับเบื้องต้นเนาะ มันจะมีชูจีจงจีแล้วก็เกาจีนะฮะ ซึ่งเกาจีเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบ feel เอเวอเรสต์อย่างเงี้ยป่ะ ซิมาลายาชันเนาะ โอ้ยเหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอกก็แบบเออก็โอเคนะ สนุกดี แบบมาไม่ต้องคิดอะไรมาก มาให้ธรรมชาติบำบัด อืม ชิลมากทุกคน นี่คือกับข้าวฝีมือเราเองเป็นสเต็กปลาดอลลี่กับสเต็กอกไก่ กินกับข้าวแล้วใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเราก็พกมานะ <laughs> อืม ก็เป็นช่วงเวลาที่พักกินข้าวทุกคน ทำมาเอง <laughs> งงมาก ที่เราต้องใส่เต็มขนาดนี้เพราะว่า มันมีรถผ่านไปผ่านมานะทุกคนก็ต้อง ใส่แมสกันฝุ่นให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ นั่นแหละถือว่าเป็นการ บังแดดไปในตัวด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมาก นี่ ตอนนี้เราก็ เดินลงถึงด้านล่างแล้วทุกคน รถบัสเราอยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะฮะตรงนี้เนาะ ในที่สุดเราก็ สำเร็จแล้ว ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก ต้องใส่แมสตลอดนะฮะ ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกัน ครับ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราขอเวลาพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวก็ เจอกัน ตอนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วทุกคน นั่งรถไปกับไอ้เหี้ยเกือบห้าชั่วโมงเฮ้ยนั่งรถนั่งรถไปกลับเก้าชั่วโมงโอ้โห สภาพแต่ก็ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน ก็ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย